สวัสดีครับคุณทวิตตามที่เราได้คุยเรื่อง GPS กันเมื่อสักครู่นะครับผมขออนุญาต แนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Track Solid Pro นะครับตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ username demo 999 password ก็เป็น demo 999 นะครับได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นชื่อแอปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะฮะเราก็จะเห็นหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะครับรถจะกระจายเต็มพื้นที่นะครับผมมันจะแบ่งเป็น3สีสีเขียวก็คือรถวิ่งนะครับสีแดงก็คือรถจอดดับเครื่องยนต์สี ส้มหรือเหลืองนะฮะขอโทษครับเป็นสีเหลืองนะครับก็จะ บอกว่าสถานะคือสตาร์ทเครื่องแต่ไม่ได้ขับนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะฮะรถที่เขาวิ่งอยู่นะครับลองแตะที่ตัวรถดูนะครับ มันจะบอกความเร็วด้านซ้ายนะครับ71 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเครื่องยนต์เปิดนะครับดึงเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับกดดูที่อยู่ได้ครับ เราสามารถกดคำว่า track ด้านล่างนะครับเพื่อดูมุมมองท้องถนนจริงๆได้เลยนะครับโดยขวามือด้านบนจะเป็นรูปคนนะฮะ ดูสถานะรถติดหรือไม่ติดได้นะครับก็คือเป็นรูปนะครับแบบนี้เลยนะฮะ traffic นะครับ ทุก 10 วินาทีนะด้านบนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมทับซ้อนกันก็คือเป็นแผนที่ดาวเทียมนะครับ Satellite นะฮะ ทุก 10 วินาทีจะมีการขยับนะครับของรถเห็นไหมฮะมุมมองก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับมันจะให้อารมณ์เสมือนเรานั่งไปกับคนขับเลยนะฮะแล้วสังเกตนะครับดูนะฮะรถเนี่ยแบ่งแยกถนนซ้ายขวาได้แบบชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็คือมันทำให้ รู้สึกว่าตัว ได้อารมณ์มากขึ้นนะครับในการใช้งานนะฮะ ทีนี้เราสามารถแชร์ location นะครับซ้ายขวามือด้านล่างแบบนี้นะฮะแล้วก็กำหนดชั่วโมงนะครับได้เลย ส่งให้ลูกค้านะครับมันก็จะเห็นตำแหน่งแบบ real time ได้เลยนะครับเรากด back ซ้ายนะครับด้านบนกลับมานะฮะ ทีนี้เราไปดูรถคันอื่นกันบ้างนะครับ เราไปดูรถคันอื่นนะครับคันที่จอดอยู่นะครับแบบนี้นะครับ จอดอยู่แบบนี้นะฮะเราแตะที่ตัวรถได้นะครับเขาก็จะบอกว่าจอด24 นาทีที่แล้วนะฮะดึงเมนูขึ้นมาแบบนี้กดคำว่า track นะครับ ดูมุมมองแบบท้องถนนนะฮะเห็นไหมฮะรถก็จะจอดบริเวณแบบนี้ได้เลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ เรากลับ back กลับมานะครับอยากรู้ว่ารถคันนี้ไปไหนมาบ้างนะครับ ก็กดดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เราก็จะเห็นรถวันนี้วิ่งไป 156.42 กิโลเมตรนะครับทางขวามือนะครับ จะเป็นมุมมองแบบนี้นะฮะเรากดเพย์ดูได้แล้วก็เร่งความเร็วทางขวามือนะครับ เพื่อดูรถวิ่งออกนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับรถก็จะวิ่งเห็นไหมฮะ วิ่งไปตามถนนนะครับเวลาซ้ายมือก็จะวิ่งนะฮะตรงกลางก็จะเป็นเวลาความเร็วในรถที่วิ่งอยู่นะครับ ใช้นิ้วแตะนะครับลากมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เร่งให้มันไวขึ้นนะครับเห็นไหมครับ จุด P หมายถึงรถที่จอดอยู่นะครับ แบบดับเครื่องยนต์นะฮะ เขาก็จะบอกเป็นจุดแบบนี้เลยนะครับ จอดกี่นาทีกี่นาทีนะฮะ บอกหมดฮะ อย่างกรณีนี้ระยะทางที่เขาจอดรวมเลยนะ ก็คือ 41 นาที 53 วินะครับ ทีนี้เรากดขวามือด้านบนที่เป็นรูปธงนะครับ ในทริปเนี่ยเขาในเส้นทางย้อนหลังเขาก็จะแบ่งเป็นทริปย่อยนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าทริปอย่าง 43.6 แบบเนี้ยขับรถจากไหนมาไหนนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นไปอีกนะครับ เรากดแบ็กกลับมานะครับ ทีนี้นะฮะเราสามารถดูเป็นแบบรายการได้นะครับ ก็คือรายการด้านล่างนะฮะ รถคันไหนที่วิ่งอยู่จอดอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องครับ เราก็จะเห็นหมดเลยนะฮะ รถเพิ่งจอดก็คือคงที่จอดแล้ว 18 นาที 6 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเห็นไหมครับ แล้วขวามือขยับมาอีกนะครับ ที่การแจ้งเตือนนะครับ เขาก็จะบอกว่ารถคัน ไหนบ้างที่มีสตาร์ทเครื่องดับเครื่องนะครับ on เครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์นะครับ แตะแล้วก็ดูได้นะครับ ว่ารถเริ่มสตาร์ทที่ไหนบ้างนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็จะทำให้เราใช้งานง่ายมากๆนะครับ ยังไงแล้วคุณทวิตนะครับ ลอง ทดลองใช้งานหรือติดขัดนะครับ จะสอบถามตรงไหนนะฮะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะยินดีให้บริการนะครับ ลองตัวนี้อีกทีนะครับ อันนี้กรุงเทพนะฮะ เราลองแตะดูนะครับ เห็นไหมครับ รถก็กำลังเคลื่อนย้ายไปนะครับ GPS ทั่วไปก็จะเห็นแบบนี้ฮะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้านบนก็คือเป็น Street View นะฮะ ควบคู่กับการขับรถไปเลยนะฮะ ใช้งานง่ายมากๆ สะดวกด้วยนะครับ ครับ รถตัวนี้ก็ค่อนข้างจะติดเลยนะฮะ รถไม่ขยับเลยเห็นไหมฮะ โอเคครับ ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณทวิต